ว่าจะได
เอาหรือไม่อะอ๋ออ๋ออ๋อ
เว้ยเว้ยอ๋ออ๋อ
FSPC ดา
ยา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 
การคอคลับดา
ยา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 
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย
ข้ามน้ำทะเลลุยดงพญาไฟด้วยจิตใจทุ่มเทเพื่อที่จะเป็นพญาไม้แม่สายหาดใหญ่พญาไทยยืนหยัดได้ด้วยภูมิปัญญาไทยลูกน้ำเค็มมากับใจเติมเต็มร้อยเผ็ดยิ่งกว่าน้ำพริกของแม่ประนอมหรือว่าแม่ช้อยน่าเสียดายถ้าคุณไม่ได้ชิมตราบใดที่ฟังฮิปฮอปแล้วคุณไม่ได้ยินไม่เคยคิดกลัวแม่คนทางมีแต่ขวากน้ำเพราะผมคือเสือทักษิณแห่งสยามล้านนากชัยยาบิ๊กคำรามข้าวยำและเมี่ยงคำเตรียมสวาปามที่นายกยังมีเหนือกับใต้ภาษาอะไรกับ MC จะมีไม่ได้เหนือฟักกลิ้งส่วนใต้ก็บีซีสองตัวจี๊ดแห่งกันคอฟามาเลย
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คน
เอาเลย
สวัสดีค่ะกลุ่มบัวยักษ์นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ 5วันนี้วันที่ 5 มกราคม 2556 เราจะมาขึ้นเขาหินกูบโดยมีนายพรานชื่อ น้องอะไรนะ
รัก
น้องรักเป็นนายพรานนำทาง
พี่ชื่อและ พี่ชื่อและรวมกันเป็นรักและ
นำทางขึ้นไปบนเขาหินกูบนะคะ นี่อยู่ช่วงระหว่างพักครึ่งพักเบรกเนาะตอนเที่ยงระหว่างเดินทางมาได้
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ทีมงาน
ครึ่งวันเอาเดินทางตั้งแต่9 โมงมาถึงนี่ก็เที่ยงพอดีพักกินข้าวเป็นจุดแรกค่ะ
ไม่เคยคิดกลัวแม้หนทางมีแต่ขวากน้ำเพราะผมคือเสือทักษิณแห่งสยามล้านนากชัยยาบิ๊กคำรามข้าวยำและเมี่ยงคำเตรียมสวาปามที่นายกยังมีเหนือกับใต้ภาษาอะไรกับ MC จะมีไม่ได้เหนือฟักลิงส่วนใต้ก็เบซี่สองตัวจี๊ดแห่งกันคอฟามาเลย
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย
เชียงราย MC นครพิงค์ลุ่มแม่น้ำปิงย่ำเท้าเหยียบเจ้าพญาเยี่ยมมหาราชามาจากล้านนานามกูฟักกลิ้งฮีโร่มากับปลิ้นด้วยสุราไทยไม่มีเกรงกลัวหน้าไหนใครทั้งสิ้นมึงเป็นใครว่าอ๋อกลับไปนุ่งสิ้นกูได้เชื่อมสารสินถึงแม่น้ำของตะวันทากามหัดร้องชามโหนเลิกกามยามนี้เพลาดีปัตตานีบิ๊กกบีซีถึงเรือนชานยามราตรีต้อนรับขับสู้ด้วยสุราดีมาเป็นคู่เนี่ยหนุมานมากับพาลีราชธานีลุกเป็นไฟฮิปฮอปเดินเข้ามาใครจะสนว่าใครเป็นใครคนไทย60 กว่าล้านสิงเหนือเสือใต้ไปตำนานถึงลูกหลานทั่ว
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ปัตตานีล้านนาเข้าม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 า
ไม่ว่าบ้านเลขที่เท่าไร
บ้านไหนซอยไหนบ้านใดฟักกระจายฟักกระจาย
ถึงแม้ผมจะแรงตา
ผมน่ะอู้เหนือล้านนาแบบบ่ได้เหนือกระไตว่าจะได้
แต่ว่าผมไม่สนใจ
ฮิปฮอปปัจจัยพอหน้าพอตั้งไหนไผ่เป็นไผ่อ้อ
เปิดใจให้กว้างแล้วหยุดคิดดูสักบ้างไม่ว่าจะอยู่ข้างบนหรือว่าจะอยู่ข้างล่าง
ร่างกายจิตใจรวมเป็นหนึ่งเดียวหัวใจไทยสมัครสมานรักกันกลมเกลียว
อย่างน้อยก็คนไทยอย่างน้อยก็พูดไทยอย่างน้อยก็จริงใจในสิ่งที่พูดไป
ธงไตรลงบอกสะบัดเหนือศีรษะสัจจะกับชัยชนะคุมารและน่าลองฟังกันดูสัก
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็รักได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย เหนือจนใต้เชียงรายปัตตานีก็แรปได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ปัตตานีล้านนาเข้าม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 า
ไม่ว่าบ้านเลขที่เท่าไร
บ้านไหนซอยไหนบ้านใดฝากกระจายฝากกระจาย
ถึงแม้ผมจะแรงตา
ผมน่ะอู้เหนือล้านนาไปบ่ได้เหนือกระไตว่าจะได้
แต่ว่าผมไม่สนใจ
ฮิปฮอปมันใจพอหน้าพอตั้งไหนไปเป็นไผ่อ้อ
เปิดใจให้กว้างแล้วหยุดคิดดูสักบ้างไม่ว่าจะอยู่ข้างบนหรือว่าจะอยู่ข้างล่าง
ร่างกายจิตใจรวมเป็นหนึ่งเดียวหัวใจไทยสมัครสมานรักกันกลมเกลียว
อย่างน้อยก็คนไทยอย่างน้อยก็พูดไทยอย่างน้อยก็จริงใจในสิ่งที่พูดไป
ธงไตรลงบอกสะบัดเหนือศีรษะสัจจะกับชัยชนะคุณมาแล้วนะเราฟังกันดูสัก
เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็แรปได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย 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 เหนือจดใต้เชียงรายปัตตานีก็แรปได้อู้กำเมืองเหนือหรือว่าแหลงใต้ยังไงก็คนไทยคนไทยคนไทย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับความรู้สึกครับก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้มาครั้งนี้ครับ adventure สุดๆครับ
ครับแต่มันดีครับ
เป็นไงบ้างคะช่วงเวลาเดินทางมา
เราเดินไปตอนแรก
ครั้งแรก
ท้อใจครับมันจะหนีกลับก่อน พอถึงที่แล้วมันมันดีครับ มันตรงขาลงครับ ขาขึ้นโอ้ยทรมาน
แนะนำนะครับ ตาเลย
ความรู้สึกที่เดินทางมาที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
มันมากครับ เหนื่อยด้วย
ไม่มีคำบรรยาย
เขินอย่างเดียวนี่ต้องไม่ได้
ผู้ช่วยนายพรานค่ะ
ช่วยนายพราน
แนะนำตัวหน่อยค่ะผู้ช่วยนายพราน
ช่วยชื่อหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจอ เจอไปช่วย
นายพรานครับตอนนี้เป็นเชฟเลยค่ะ
มันมากครับพลุงพลังมากเลย
พลุงพลังตลอดทางครับ
ตลอดทาง
ครับผม อันไหม ยอด รับและกินเป็นสรณะ
อีกคนหนึ่ง
สุดยอดอยู่แล้วมันเป็นบรรจบ มือยักษ์อย่าให้เห็นตัวดิแหมแล้วก็รู้หมดพอ
คนไทยคนไทยคนไทย
แตกไหมไหมท้องไหม
จะไปทะเลหรือว่าภูเขาเราก็เอาด้วยกันทั้งนั้นก็เวลาที่เธอมีฉัน ฉันมีเธอแค่นั้นก็พอไม่ต้องมีแผนแค่มือพิงมือและแขนกอดกันให้แน่นแน่นมาสิเป็นแฟนสิ่งมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเครื่องยนต์กระตุกกระจิกแต่ไม่ต้องกลัวพี่มีเจ กับรถคลาสสิกมันต้องเข้าใจอ่ะ โอนนานา โอนนา
นา อันนานานา เพื่อรวมทางเขา หมู่ดาวพามาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราก็เพื่อกัน
เอาต่อดิ
รวมเดินทางชีวิต เส้นทางสองถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกัน ร้องเพลงในวันที่มีเรา
เอาไปในวันที่เรา
ในวันที่มีเรา
ใน
จบแล้ว
เหี้ย กูเลยยาว